สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันนี้วันอะไรวันนี้วันพฤหัส ไม่นั่งดีๆนั่งดีๆหญิง ตาไม่ได้เอากรงมานะ เธอหญิง นั่งลงดีๆนะลูกนะ โอเคนะ หญิงเธอไม่ต้อง ดิ้นนะเมื่อกี้ฉี่ไปรอบแล้ว เพราะว่าตาไม่ได้เอากรงมานะเดี๋ยวตาค่อยๆไป ตาค่อยๆขับไปโอเคนะหญิง หญิงรู้ป่ะ โอเคนะ โอเคนะ จ้ะ คนตอนนี้ผมจะไปคลินิกแล้ว หญิงตาไม่ได้ขับเร็วตาขับช้าๆโอ้หลานใครนะเก่งจริงๆเลยนั่งเลยโอเค นอนเลยลูก นอนเลยไม่ต้องอันนี้หรอกไม่ต้องดิ้น ตาไม่อยากเอากรงมาเพราะว่ามันอึดอัดไงตาก็เลยเอาหนูขึ้นมาเลย หนูก็ฉี่ซะรอบหนึ่ง ก็ฉี่ซะรอบหนึ่งนะโอเคนะ หนูก็อยู่ในรถนะลูกนะ โอเคโอเค โอ้หญิง มันมีขับรถตามคนไอ้รถกระบะตามหลังไม่รู้มันจะจี้ทำไมมันจะรีบ ไปหาท่านไหนวะ จริงนะทุกคน ขับจี้อ่ะ แต่โชคดีนะที่มันเป็นป้ายแดงมันก็คงคิดว่ามือใหม่เดี๋ยวมันไปขับจี้คันหน้าอีก นี่พวกนี้มันเป็น ไม่รู้มันทำใบขับขี่มาหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือไม่อยากจะบ่นทุกคนแต่เราก็ห่วงชีวิตเขาไง ไปอย่างนั้นถ้าเกิดมันอันตรายนะ ผมเห็นข้างหน้า หญิงก็บอกว่า ตาบ่นให้หนูอยู่บ้านนะตาไม่ได้บ่นนะตาเล่าให้ฟังหญิงตาจมให้ฟัง ตาจมให้ฟัง หญิงเดี๋ยวเราขากลับเราแวะซื้อข้าวมันไก่ด้วยนะ เพราะแม่เธอชอบกินข้าวมันไก่ในร้านเนี้ย เป็นร้านที่คนซื้อเยอะที่สุด คือเป็นร้านข้าวมันไก่ครับทุกคนก็ราคาก็ พอๆกับกทมนะแต่ก็อร่อยอร่อยเขาน่าจะ มาจากกทมนะมาจากกทมแล้วก็มาทำร้านอยู่ที่นี่ หญิงฉันอยากให้ทุกตัวนั่งรถแบบเธอนะฉันจะได้พาเธอไปเที่ยวกันได้อะ แต่เวลาไปสถานที่ท่องเที่ยวเธอต้องไม่ตื่นนะไม่งั้นฉันจับพวกเธอไม่อยู่นะ อย่างเงี้ยมันจะดีมากๆเลยนะ ตาก็ได้มีแบบว่าไปได้ไปเที่ยวได้ไปอะไรอ่ะ นึกภาพไหม หญิงว่าหนูไม่รู้ไม่ชี้ตอนนี้หนูกำลังตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอะไรหญิงเธอมารู้กี่รอบแล้วเนี่ย แต่เธอก็มาตั้งแต่ตอนเด็กเนาะแต่ตอนโตเธอก็ยังไม่ได้มานะ หญิงแต่เธอเก่งนะถ้าแม่เธอรู้อย่างนี้แม่เธอคงอึ้งหน้าดูเลย ฉันจะบอกให้แม่เธอมาไม่รู้กี่รอบแล้ว ยังหูสั่นเป็นพับๆแต่เธอก็ไม่ได้สั่นเธอไม่ได้กลัวนะเธอเก่งนะแค่ฉี่รอบหนึ่ง เมื่อกี้เขาขึ้นมาฉี่ดีนะผมมีผ้าปูไว้ที่เบาะไงทุกคน ผ้าปูไว้ที่เบาะก็เลย ไม่เป็นไร ก็ผมก็ผ้าขนหนูซับๆไว้ เพราะว่ามัน ทุกคนต่างจังหวัดนี่มันคนเขาจะขับรถเร็วมากนะมันไม่เหมือนกทม รถเร็วกทมมันรถติดใช่ไหมต่างจังหวัดถ้าเกิดรถเสียก็เสียหลักนะพอเสียหลักก็ น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะที่มันโล่งนะ ตอนนี้ตาก็ มาถึงคลินิกแล้ว มาถึงแล้ว ตอนนี้ผมก็มาถึงคลินิกแล้ว ถึงแล้วนะหญิงฉันจอดรถแล้วเนี่ย ถึงคลินิกแล้วเขาเพิ่งเปิดพอดีเลย ฉันถึงแล้วนะ วันนี้วันอะไรทำไมร้านเขายังไม่เปิดมันพูดถึงร้านกาแฟข้างๆผมอยากกินกาแฟ หญิง ฉันรอก่อนนะเขาเพิ่งมากันนะเห็นเขาทำความสะอาดร้านอยู่คลินิกอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยลงนะหญิงนะ แล้วหญิงเป็นไงอะ นั่งรถเป็นยังไงบ้าง ตาว่าเสียงเพลงนี่ก็ บางครั้งก็หน่วงหูเหมือนกัน <laughs> หญิงทำไมเธอนั่งเป็นเจ้าหญิงมากเลยอ่ะ โอ้นั่งชูคอ เป็นนางพญาเลยนะ หญิงเขามองไง หญิง ว่าไงหญิง แหม นั่งเป็นนางพญาเลยนะ ตานี่ไงหญิงนี่มันจะมองข้างบนได้เนี่ย แต่ แดดส่องมันไม่ต้องเปิดหรอกแดดมันส่อง หญิงพูดถึงเราไปเที่ยวอย่างนี้ก็ดีนะหญิง แต่นาโนมันจะขึ้นได้ไหมวะนาโนมันจะกะโหลกกะลาไหม ตาไม่แน่ใจอ่ะมันสู้หญิงไม่ได้ละ หญิงเก่งที่สุดอ่ะฉี่แค่ครั้งเดียว <laughs> หญิงมองตาก็หนูก็ตื่นเต้นหนูก็ฉี่นิดนึงอ่ะไม่นิดละเธอตั้งเยอะเลยฉันเห็นน่ะ ดูดิ หญิง ฉันอยากไปนอนกับเธอ นะอยากไปนอนกับเธอ ทุกคน ตอนนี้หญิงเขามา คลินิกมา เขาเรียกว่ามาเช็คแผล นางก็ นั่งมาแบบสงบสงบเสงี่ยม เดี๋ยว FC เขาเห็นเธอเขาจะต้องอันนี้แน่อึ้งแน่เลยหญิง แต่เดี๋ยวถ้ากลับบ้านเดี๋ยวตาจะเปลี่ยนเสื้อให้นะ ตายังไม่ได้เปลี่ยนเลย โอเคไหมหญิง โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงคลินิกแล้วแต่คลินิก คือตอนนี้มัน9 โมงก่อนแล้วเขาคลินิกเขาน่าเพิ่งจะเปิดเห็นเขาทำความสะอาดกันอยู่ผมก็ยังไม่เข้าไปผมก็อยู่กับหญิงอยู่ในรถนี่ แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไป หญิง แต่หญิงนะ ผมอยากให้ ทั้ง7ตัวเป็นเหมือนหญิงอะคือเวลานั่งรถก็นิ่งๆกันแต่เธอจะอ้วกกันนะฉันว่าบางตัวต้องอ้วกแน่เลยอะหญิง ฉันว่าบางตัวต้องอ้วกแน่นี่ เธอว่าไหม เมื่อกี้อะไรชงฉี่กระเด็นมายันข้างหน้าเลยด้วย <laughs> หญิงว่าตาพูดเรื่องฉี่บ่อยจังเลยหนูแค่ตกใจนิดหน่อย หญิง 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 ยังไง ยังไง หญิงแต่อยากกินกาแฟ ร้านกาแฟนี้ยังไม่เปิดเลยอ่ะ คือจะมีร้านกาแฟตรงเนี้ย หญิงฉันให้อยากให้นาโนะ อยากให้นาโนะอยากให้แม่เธอ อยากให้ทุกตัวเป็นอย่างนี้นะฉันจะได้พาไปเที่ยวแต่ฉันว่านะหญิง ขึ้นรถทั้ง7ตัว8ตัวนี้ขึ้นไม่หมดหรอกเพราะพวกเธอต้องเป็นรถตู้อะ ว่าไหม ขึ้นไม่หมดหรอก ดูแค่หญิงตัวเดียวขนาดหญิงตัวไม่ใหญ่นะยังจะ ครึ่งรถแล้วมั้งเนี่ย ก็ต้องพาไปเที่ยวทีละ2ตัว ดีไหม พาไปเที่ยวใกล้ๆทีละ2ตัวไปวัดอะไรเงี้ย ไปวัด หญิ <laughs> งตกใจไปวัดไปปล่อยวัดดีไหม ไปชมวัดดีไหม หญิงบอก ทุกคน ดูหญิงดิ องค์หญิงน้อยนั่งรอคุณหมอ นั่งรอเขาทำความสะอาดที่คลินิก ผมเกรงใจไงเพราะว่าเขาเพิ่งจะเปิดคลินิกแล้วเราอย่าเพิ่งเข้าไปเลยเดี๋ยวสักพักกัน ก็ถือโอกาสได้คุยกับหญิง ว่านาโนะเขาจะเป็นยังไงวะ นะหญิงว่านาโนะ มันจะเป็นยังไงผมก็ยังนึกไม่ออกเลยนาโนะทำหมันเนี่ยทุกคน เพราะว่าเมื่อวานไปยังกะโหลกกะลาอยู่เลยอ่ะ คือ นาโนะนี่นะคือ สวิงลิงโก้มากเลยอ่ะ คือยังไม่ยอมเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้านี่ผม แม็กกี้เขามากอดผมเขาอยากให้ผมอุ้มผมก็อุ้มแม็กกี้ นาโนะโอ้โห มาจากไหนไม่รู้สายตานี่แบบ วิ่งมาเลยอ่ะ หญิง ถ้านาโนะแบบว่าเหมือนเธอสักครึ่งหนึ่งก็ดีดิ แต่ไม่แน่นะเขาทำหมันเสร็จเขาอาจจะ เป็นกุลสตรีมากขึ้นนะนาโนะจริงๆก็สงสารเนาะเขาตัวเล็กนะเวลาผมเห็นเขาอะ คือปกติเขาก็จะเวลาเขาไม่เล่นกับพวกพี่ๆเขาก็จะเล่นกับองค์หญิงอะ หญิงโอเค ยังไงอะ จะลงไปยังไงหญิง ลงไปยัง โอเคไหมลงไปยัง ได้เวลาลงยังไง นะ ไม่เนี่ยแล้วฉัน เราจะได้รีบกลับอะเพราะว่าเดี๋ยวฉันต้องไปนี่อีก ต้องไปซักผ้าอีก แต่ซักผ้าทุกคนไอ้บ้านผมมีเครื่องซักผ้านะครับเครื่องซักผ้าอย่างดีด้วยครับผม คือที่ผม บางครั้งผมไม่ได้ ซักเครื่องซักผ้าคือบางอย่างอ่ะที่ผมซักก็คือเป็นที่รองฉี่อะไรที่มันเปียกฉี่เยอะๆเปียกถ่ายอะไรเงี้ยผมก็จะไปซักมือทุกคนแต่ถ้าเป็นผ้าแห้งผ้าอะไรเนี่ยผมก็ไปซักเครื่องเพราะทุกคนคง เราคงไม่อันนี้หรอกเนาะคือเราก็ต้อง ทนุถนอมเครื่องซักผ้าไม่ใช่ว่าเป็นฉี่เป็นขี้เป็นถ่ายแล้วก็ลงไปหมดละเลงไปหมดในเครื่องซักผ้ามันก็ไม่ใช่นะ คือเราจะ มีเครื่องซักผ้าแล้วเราจะขี้เกียจไม่ทำด้วยมือมันก็เป็นไปไม่ได้นะผมก็อธิบายให้ฟังนะบางท่านอาจจะ ไม่เข้าใจว่าอุ๊ยมีเครื่องซักผ้าแล้วทำไมไม่ซักหรือยังไม่มีเครื่องซักผ้าอะไรเนี่ยผมมีครับผมที่บ้านแต่ผมไว้ในห้องอาบน้ำเขา อันนี้คือคุย <laughs> เรื่องซักผ้า เราคุยเรื่องซักผ้าได้ไงเนี่ย โอเค หญิงโอเคนะหญิง เดี๋ยว เราเลยไปนี่ไหมเลยไป ซื้อกาแฟตรงโน้นไหมตรงทุ่งไหม เธอไปกับตาไหม เธอยังอยากนั่งรถไหม หนัง งงงมึนมึน โอเค โอเคนะหญิงนะ เนี่ยตรงนี้มันเป็นร้านกาแฟแต่วันนี้เขาไม่เปิดทุกคน เลยอยากกินกาแฟเนี่ย หญิงตาอยากกินกาแฟอ่ะ ตาอยากกินกาแฟตาไม่ได้เอาของกินเลยมาเลยอ่ะ แต่เธอก็กินแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> หญิงโตโตโตหญิงของตานอนซะตาโอ้ โอ้หญิงนอนสบายนะหญิงเนาะ หญิงน่ารักที่สุดในโลกในจักรวาลเธียเตอร์เลยอ่ะ เป็นไงเหรอ ดูเขานอนนี่นอนอาดลาดเลย หญิงรักตาไหม หญิงรักตาไหมหญิงว่ามาถามอะไรตอนนี้คุณตา หญิงกำลังครุ่นคิดอยู่ว่าคุณตาพาหญิงมาทำอะไรเนี่ย มาผ่าตัดดีใช่ไหม ไม่ใช่เขามาดูแผลแล้วก็เดี๋ยวเขาก็อะไรอะ มันดูมันเป็นไหมละลายหรือไหมอะไรผมก็ไม่เข้าใจเงินเดี๋ยวเราฟังหมอก่อน ขนเธอเนี่ยหญิง ขนยิ่งขนแม่เธอยิ่งร่วงเยอะมากตาเรื่องของแม่นะไม่ต้องบ่นให้หนูฟังก็จริงนะขนนะฉันน่ะดูดฝุ่นทุกทุกชั่วโมงเลยที่บ้านนะ แต่เครื่องดูดฝุ่นมันหาเครื่องใหญ่ไม่ได้ทุกคนมันได้แต่เครื่องไอ้เครื่องเล็กแต่มันก็ มียี่ห้อนะอิเล็กโทรลัก ว่าจะไปหาซื้อเครื่องใหญ่ๆมันดูดทีบุ้มบุ้มบุ้มเหรอนะหญิงนะ ฝุ่นพวกเธอเยอะ ฉันน่าจะเป็น ไอ้โรคหายใจแล้วเนี่ย หญิงจริงๆไงฉันว่าเอากรรไกรมาตัดขนเธอก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยบางทีมัน ดูไม่สวย <laughs> หญิงบอกคุณตา พาหญิงมาที่ไหนเนี่ย ตาพาหญิงมาคลินิกไง พามาที่คลินิกไง หญิง โอเคนะหญิงนะเดี๋ยวเราลงไปนะ จ้ะเราลงไปละ ทุกคน ตอนนี้ผมกำลังกลับแวะมาซื้อข้าวมันไก่ ไปให้คุณนายแล้วก็ผมกินด้วย ตอนนี้ก็ หญิงก็นั่งเป็นคุณนายมาด้วยเนี่ย ตาไปซื้อข้าวมันไก่แป๊บนะ หญิงอยู่ในรถนะลูก ทุกคนตอนนี้ผมได้ข้าวมันไก่แล้ว ได้3กล่องนี่ฮะข้าวมันไก่ ไงจ๊ะ ว่าไงหญิงโอเคจ้ะโอเคจ้ะอยู่เฉยอยู่เฉยโอเคโอเคนะโอเคนะ เรากลับบ้านแล้วนะ โอเคโอเคโอเคจ้ะ คือทุกคนหญิงอะผมห่างเขาแป๊บๆอะไรไม่ได้เลย โอเคนะหญิงนะ โอเคหญิงกลับละเรากลับกันเนาะ โอเค โอเคครับตอนนี้ผมก็กลับบ้านละ หญิงถามว่าคุณตาแวะอะไรที่ไหนเนี่ยหญิง ตาแวะซื้อกาแฟตาอยากกินชาเขียวร้านเล็กๆเราจอดแวะซื้อได้ทุกคนแต่เราอยู่ในรถได้ตาอยากกินชาเขียวอะหญิงให้ตากินมั่งดิโอ้ตา ตื่นแต่เช้ามาดูแลพวกเธอเนี่ย พวกเธอก็ต้อง เดี๋ยวตาต้องปูดีๆเนี่ยเพราะว่ามันปูยังไงมันไม่ดี ยังไงอะ ให้หญิง แหมหญิงคนสวยของคุณตาโอ้โหดูหญิงดิโอ้หญิงเหมือนคุณหนูมากเลยอะทุกคน ว่าไหม หญิงวันนี้เดี๋ยวตาจะไปหาเสื้อเปลี่ยนให้หนู เอาสีอะไรเดี๋ยวตาไปดูตาไปแต่สีดำ สีดำกับสีขาว หญิงเดี๋ยวดิ เธอก็ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆเธอยังไง นั่งรอนั่น นั่งเป็นคุณหญิงนะโอ้ยดู ทุกคน อันนี้คือรอซื้อกาแฟนะผมปั่นด้วยไงครับ ร้านในหมู่บ้าน นี่ผมก็ได้ชาเขียวปั่นมาแล้วทุกคนก็หญิงนี่ไงหญิงชาเขียวปั่นเนี่ยเธอกินไม่เป็นหรอก แหมเธอเนี่ยโอเคเสร็จแล้วนะหญิงเรากลับบ้านแล้วนะ หญิงกลับบ้านแล้วนะ โอเคทุกคนผมก็ พาหญิงกลับละ หญิง เธอจะมากเกินไปแล้วหญิงลงมา ซอมคุณนายดูลูกเธอดิ หญิง เธอจะยึดทุกสิ่งทุกอย่างของคุณตาไม่ได้นะ <laughs> แหมจะพี่บอกตาพ่อใจเย็นๆพ่อหญิงมันแค่ไม่ค่อยรู้เรื่อง ดู หญิง เธอรู้ไหมผ้าปูนะใครซื้อ ของคุณย่านะ เหรอ ของคุณย่าสวยจังเลยคุณย่าน่าจะซื้อมาหลายๆผืนอ่ะ <laughs> แหม ซอมเธอเนี่ย ฉันหมั่นไส้ว่ะ หมั่นไส้หญิงมากเลยดูดิ พ่อใจเย็นๆนะพ่อหนูเข้าใจความรู้สึกพ่อ พ่อเป็นคนรักสะอาดเจ้าระเบียบแต่พ่อ ยอมให้พวกหนูและหลานๆนี่ หนูเข้าใจมากๆเลย หญิง เธอจะเลิศเกินไปแล้วนะหญิง ทุกคนดูดิ นางนี่แบบ ยอมจริงๆแล้วเดี๋ยวนาโนะมาอีก ฉันต้องปวดหัวแน่วันอาทิตย์ฉันต้องเอานาโนะเข้ามานะเนี่ยเพราะวันจันทร์จะต้องพานาโนะไปขึ้นเขียง และหญิงก็ไปตัดไหม หญิงเธอนอนได้นะแต่เธออย่ามากัดนะ พวกเธออะ ถ้าฉันไม่รักนี่ฉันไม่ เลยนะเนี่ย ทุกคนเพราะว่าเราอะรักเขาไงเราถึง คือต้องยอมอะ หญิงไม่เอานะถ้าเธอนอนแล้วเธอมากัดเนี่ยตาไม่ยอมนะ ดูทำท่านี่ หญิง เธอจะทำอย่างนี้นะ เธอว่าผ้าปูนี่ผืนเท่าไหร่เนี่ยฮะ <laughs> หญิงนี่เธอ ยังยิ้มมุมปากอีกหมั่นไส้ว่ะหมั่นไส้ว่ะเดี๋ยว FC เขาจะหมั่นไส้เธอนะหญิง นะหญิง FC เขาจะหมั่นไส้เธอนะ ดูทุกคน ทุกคน ผมจะให้เห็นกับตานี่ไง หญิง แหม คุณนายซอมก็ มองผมเหมือนแบบภูมิใจอะ ภูมิใจผมว่า พ่อยอมได้ยังไงเนี่ย แต่ก่อนนี่พ่อไม่เห็นในนี้ ก็ดูดิ ไม่ลงเลยทุกคน <laughs> หญิงนี่เหมือนคนมากนะทุกคน เมื่อคืนนี้ผมตกใจเลยทุกคน เหมือน ตอนต้นคลิปอะ เขานอนอยู่นะ แล้วผมก็หันมาจ้องเขามองใช่ไหมมองแบบเอ็นดู จู่ๆเขาลืมตาขึ้นมาทุกคน เหมือนเด็กน้อยเลย ผมขนลุกมากเลยอะ หญิง หญิงเธอจะลงไหม เหมือนไส้พวกเธอสองคนมากเลย แต่ทุกคน แต่ ซอมบี้เนี่ย ซอมบี้นี่เขาจะรู้นะ แต่หญิงเนี่ยผมยังไม่ได้ฝึกว่า อันไหนที่เป็นส่วนตัวผมมากที่สุดก็คือมันมีอยู่ห้องหนึ่งคือเขาเข้าไม่ได้เลยนะ แต่ ซอมบี้เขาจะรู้เขาขึ้นไปเนี่ยเขาจะผมเปิดทิ้งไว้ผมทดลองอ่ะ ผมลองใจผมเปิดทิ้งไว้นางไม่เข้า นางไม่เข้าเลยนะ เพราะผมเคยบอกเขาว่าห้องนี้พ่อขอเป็นส่วนตัว แต่หญิงเนี่ยไม่แน่ใจเลยเนี่ยหญิงเธอดูดิ <laughs> คุณย่าเห็นเธอคุณย่าจะกรี๊ดเดี๋ยวนี้นี่ผ้าปูคุณย่าแล้วเนี่ย อันนี้นี่คือผ้าปูที่แม่ผมซื้อให้นะผมชอบมากผ้าปูมันโดนใจอะทุกคน สวยมาก แหมทุกคนดูดิ ดูคุณนายดิ คุณนายองค์หญิงดินอนแล้วก็ชมไปทางน้ำตกชมหมอก แหม สบีพ่อขอบคุณนะพ่อแต่พ่อใจเย็นนะ <laughs> พ่อไม่เป็นไรหรอก ตอม พ่อไม่เป็นไร แต่พ่อขอ พวกเธออย่าดื้อนะ โอเค ช่างเขาเถอะโอ้ อยากจะนอนก็นอนไปเถอะ เดี๋ยวพ่อค่อยเคลียร์ทีเดียวอ่ะ เด็กน้อย